แล้วมันสบายใจไหมกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยฮะ ทายสิ
เป็นโหล
โลแบบนี้ครับโลเล็กแบบนี้ครับใช่ครับใช่
โหลเล็กแบบนี้ใช่ไหมคะที่เราเอาไป
จะมาซื้อแบบแบบนี้ มาซื้อสไตล์นี้
อ๋อคือลูกค้าคนนี้เราจำเขาได้
จำได้ครับจำได้แม่นเลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบุคลิก
หลังจากที่ขโมยแล้วเขามาอีกไหมคะ
โอ้ไม่
ไม่มาเลย
หายเลย
น่าจะสามสี่เดือนค่อยมามั้ง
ไม่ครับเขาเหมือนกับไปทำงานแล้วแต่ว่าไม่ทราบว่าเขาทำงานอะไรมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเขาเป็นลูกค้าเขา ก็เปลี่ยนแบบ
เป็นเป็นมิตรครับเป็นมิตรมิจฉาชีพ
เปลี่ยนมาเป็นมิตรแทน
ใช่ครับเป็นเรา
ถ้าอย่างเงี้ย ราคายังไงถ้าอันนี้คือ
ถ้าถ้าถ้าตัวนี้ต้นอยู่ที่กรัมละสามร้อยยี่สิบบาท
มีหลายสายพันธุ์
ใช่ครับ
แล้วอันที่เขาเอาไปที่แพงๆคือสายพันธุ์อะไร
อ่าก็จะเป็นสายพันธุ์อาซาอิครับ
แต่เดี๋ยวนานไปเดี๋ยว
เต็มเต็มเลยนะครับเอาไป
ใช่ครับเต็มเต็มเลยครับก็เพิ่งไปเติมมาแล้วก็ ไปเลย
โหลละหมื่น
ใช่ครับ นะครับพี่ แต่ผมผมลืมมาใส่ในช่อง เขาจะมาแบบแบบนั้นทุกวัน มาปุ๊บเขาไม่เคยถอดแมสเลย
ใส่แมสตลอด
ใส่แมสตลอด
เป็นเป็นคนลักษณะประมาณไหนคะพฤติกรรม
เอ่ อครับเหตุการณ์เริ่มวันที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวา เวลาประมาณ สิบโมง สิบโมงครึ่งครับ ก็คนร้ายก็เข้ามาทำท่าท่าทางเหมือนกับว่าจะมาซื้อของปกติเลยครับ แล้วก็ เหมือนกับเขาสำรวจว่าไม่มีคนแล้ว เขาก็เลยเดินไปข้างหลัง เห็นประตูเปิดอยู่เขาเข้ามา เข้ามาก็มาเปิดเอาเลยครับ ตรงนี้เลย ใช่
ที่เขาเอาไปมีอะไรบ้างอะคะ
มีกัญชาอย่างเดียวเลยครับ สามสายพันธุ์ สามกระปุก กระปุกละ สามสิบ กรัม ครับ
อ๋อถ้าคิดเป็นราคาความ
มูลค่าประมาณ สามหมื่น บาท ครับ สามหมื่นบาท
คือนอกจากกัญชาแล้วเขาเอาอะไรไปอีกไหมคะ
ไม่เลยครับ เงินก็ไม่เอาไป เอาไปแต่กัญชาอย่างเดียว ครับ
คือเราอะเคยเคยเห็นเขามาก่อนไหมคะคนเนี้ยถ้าดูจากกล้องตรงนี้
เคยครับ เขาเป็นลูกค้าประจำครับ แต่แรก เขาเป็นลูกค้าประจำเลย มาก็จะมาซื้อทีละร้อย ทีละร้อย ไปเรื่อยๆครับ แต่วันนั้น อาจจะแบบว่าโดนใจให้เขาเข้ามา ก็เลยนั่นแหละครับ เกิดเรื่อง
แล้วทีนี้ เขาได้กลับมาที่ร้านเราอีกไหมคะหลังจากนั้น
ไม่เลยครับ <laughs> ยังไม่เห็นเลย ครับผม
เราอยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่ชอบทำพฤติกรรมแบบนี้ไหมคะ
ก็อย่าทำเลยครับ ไม่ ไม่ ไม่น่าดีครับ เพราะว่าสมัยนี้มันโซเชียลมันไวครับพี่ แบบว่าเราแชร์ไปไหนเขาก็ตามได้แล้ว แชร์ไปไหนเขาก็กันไว้ให้เราได้แล้วเงี้ยครับ อย่า อย่าทำเลยครับ
เราเราได้ไปแจ้งความไป
เรียบร้อยแล้วครับ แจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ได้บอกแบบเพื่อนๆในกลุ่มร้านด้วยกันเองว่า
แล้ว
ถ้าเกิดพบเห็นบุคคลนี้ก็รบกวนแจ้งมาหน่อย ครับ